ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามา ชมหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กำลังขึ้นหน่อค่ะหนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อค่ะ ข้างล่างอีกค่ะ แต่ลงไปไม่ได้ค่ะ อันนี้ปลูกอยู่หน้าบ้านนะคะ บ้านริมสวน คลองชลประทานค่ะ ปลูกไว้ค่ะ นี่ข้างล่างอีกนะคะ ข้างล่างอีกนะคะ หน่อไม้ค่ะ แต่ปลูกเอา ลำต้นไปก่อนค่ะ หน่อยังไม่กินนะคะ ปลูกเอาลำต้นไปก่อน แต่ป่ารกจังเลยค่ะ แต่ต้องออกเหงื่ออีกแล้วค่ะ แต่รอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าไม่ถางนะคะ ยุงลายเยอะค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ ต้องถางให้มันโล่งค่ะ นี่หน่อไม้นะคะหน่อไม้ออกแล้ว หน่อไม้ออกไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีอยู่สองต้นค่ะ ไม่มีอยู่สองกอนะคะ กอนู่นกอหนึ่ง แต่ยังไม่ออกหน่อค่ะ หน่อยังไม่ออก ยังไม่มีนะคะ มีกอนี้ค่ะ ออกหน่อออกแขนง คลิปนี้เอาหน่อไม้มาฝากนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ